ว่างว่าง
นี่
ถามเนี่ยลุงอ้ายโทรหาปิวทุกมือ แต่ปิวเนี่ยบ่รับสายอ้ายเลย ทักไลน์ไปก็บ่ตอบ ทักเฟซไปก็บ่ตอบ เม่นไปก็บ่อ่าน อ้ายติดต่อปิวทุกช่องทางเลยเป็นหยังอ่ะปิวบ่ตอบอ้ายเลยอ่ะ
สิบอกให้เด้อ
เออ
ถ้าพี่ปิวเพิ่นอยากเว้านำเจ้าเพิ่นโทรหาเจ้าโดนแล้วล่ะ
ลุง ลุงว่าว่าถนอมน้ำใจอ้ายเลย
กับพี่ปิวมันบ่อยากคุยไง โอ้ย กับพี่ปิวเพิ่นไปเฮ็ดงาน เศร้าโทรหาเพิ่นได้แล้วถ้าเพิ่นถึกเจ้านายด่ามาสิเฮ็ดจังใด แล้วอีกอย่างคนเขาบ่สนใจก็ตามตื้ออยู่หั่นล่ะ บ่รู้จักมองคนอื่นเลย นอกจากเรื่องพี่ปิว มีอีหยังบ่น้ำข่อยอีกบ่
กะมีละ น้าปุงกับพ่ออ้ายเนี่ยเพิ่นหายไป เพิ่นไปไส
บ่รู้ พี่แทง เศร้ายางน้ำข่อยได้แล้วมันเกะกะ
ลุงก็บอกอ้ายมาก่อนสิ ว่าพ่ออ้ายกับน้าปุงเนี่ยเพิ่นไปไสฮะเพิ่นไปไสลุงอ้ายรู้อ่ะลุงอ่ะรู้ฮะ ลุงเพิ่นไปไส เพิ่นไปไสโอ้โอ้ยอืม
บักแท่ง มาเก๊กาอย่างนี้
เจ็บเด้อ นี่ น้าปุง กับพ่อข่อยเนี่ย เพิ่นไปไสน้าแหวดฮู้บ่
เขาไปกรุงเทพกันหมดแล้ว
กรุงเทพ
แมน
ไปเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้เรื่องหยังเลย ทรงนี่เป็นหมาหัวเน่าแล้วฮู้บ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อเด้อพ่อ ที่ไปเป็นอย่างมาบอกกันเลย เฮ้ย
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่อะได้แต่มองอะชอบเขาพี่อะเอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน